เออมึงตามอะไรเดี๋ยวยิ้ม
เออไปเถอะยังไม่บอกเอาว่ากัน
เอาเจ้าอ่ะ
จ้างไม่ตั้งมานานเลยไอ้ลูกก็เดินลงมองมาเดียว
เจ้าเราก็จัดแน่นอนจริง
ซื้อกับเพื่อนทีนี้
ตกเหลืองเลย
ตามไม่ให้แกมาโตไปได้
มีเบอร์ไหม มีเบอร์มีเพื่อนแกไหม
ก็ลงมานอนก็ลงมาดิ ไอ้ยันโดดนอนไม่เปล่าก่อนก่อนเก่ง ตัวด่า มาจังเลยไม่อะไรกินนอนนี่ เจ๊แต่องเราเป็นสิบดอกแล้ว
จ้า อ๋อจิกพอก่อนจิกพอก่อน
ไอ้ยา ตายไปเป็นสิบดอกแล้ว
เอาก็ตัวมาก่อนแต่เดี๋ยว
จิกพอก่อน อืมพออย่ากินมากตัวเดียวเครื่องมันตื้อ สองตัวพอเอ๋สองตัวพอตัวเดียว
นี่ก่อนมาเต้นป้ากอง เอ๊ะ
เดี๋ยวแต่ก็เราไม่เวทตีนี่
ไอ้นกมันมาเลยว่าจะเรียกว่าตาไปตัวนี้
ของเราไม่เวทตีดิจ้า ปึ๊บ จ้า ปึ๊บตับไอ้น้องมันเล่ดิ ไหนลิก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 
อืม ลองคิดเลยกูเออคิดเลย
เร็ว
เนี่ยว่าตาไปตัวนี้แกกันนะ
ไอ้จ้าเวงข้างล่างดัก หมดไปกันหนึ่งแล้วไม่ไม่เปิดเตียนไม่เปิดเตียน เร็ว ฮึบ จ้าอ่าเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆปึ๊บเร็ว เร็วไอ้ของตัววัดใจเตียตี้
มันไม่เต็ม
วัดใจเตียตี้
มันโยกเหมือนกันนะเขาโยกแต่เต็มอยู่อยู่มัน มันจะโยกเหมือนกัน
กลัวเนี่ยจ้าไม่ได้เปิดมันนานนกมันซอกนั่น อ่ะมันกลัวนี่อย่างเลยเออบอกยืนกลางไกลไม่ต้องกลัวทำมันเร็วปึ๊บ ปึ๊บ เร็ว
เออเขาเขาเขามึงแต่
เปิดมา จ้า แล้วเรามึงคลังแล้วเราจ้ามึงคลังแล้วเรา
โอ้ยเด็กลาวแต่มันเด็กลาว
มึงคลังแล้วเรา